คำถามที่อาจารย์ปุ๊กพบบ่อยนะคะสำหรับคนไข้ที่จะมาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนั่นเองจ้ะสาวๆซึ่งการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนั้นนะคะ มีรายละเอียดดังนี้นะ1นะคะ คุณก็ควรที่จะงดวิตามินอาหารเสริมก่อนผ่า 7 วันนะคะ แต่ถ้ามียาที่เป็นยารักษาโรคประจำตัว อันนี้ห้ามงดเองเด็ดขาดนะคะ จะแนะนำให้ส่งยามาให้อาจารย์ปุ๊กช่วยดูนะคะอาจารย์ปุ๊กจะดูให้นะคะ ว่ายาไหนควรงด ยาไหนไม่ควรงด โดยยาที่ควรงดนั้นหลักๆนะคะ ก็จะเป็นยาที่เกี่ยวกับการต่อต้านการแข็งตัวของเลือดนั่นเองค่ะ และอันดับต่อไปนะคะก็คือคุณควรทำให้สุขภาพร่างกายของคุณนั้นแข็งแรง ก็คือบุหรี่แอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆไม่ได้มีข้อห้ามนะคะ ว่าจะต้องงดก่อนผ่านะแต่ที่แน่ๆเนี่ยหลังผ่าเนี่ยบุหรี่แอลกอฮอล์เนี่ยต้องงดแน่นอน 1 เดือน แต่ก่อนผ่าเนี่ย ไม่ได้เป็นข้อกำหนดที่ชัดเจนนะคะ ว่าถ้าดูดบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้ามาแล้วจะผ่าตัดไม่ได้ แต่มันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยอ่อนแอและทำให้ฟื้นตัวช้านะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะแนะนำให้ล้างเล็บสีถอดเล็บต่อเพื่อที่จะให้ มือของเราแล้วก็เล็บเท้าของเราเนี่ยสะอาดที่สุดก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมงดน้ำงดอาหารก่อนผ่าตัดตามเวลาที่ระบุไว้นะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ อย่าลืมติดต่ออาจารย์ปุ๊กนะคะ Number One แห่งโรงพยาบาลจิวเวลรี่นั่นเองค่ะ